เออ จริงด้วย โอ้โห เดี๋ยวนี้มันถึงขั้นตกอับต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วเหรอ
เออนั่นดิ โอ๊ย นี่ แกตาบอดหรือไงฮะ ทำไมแกถึงไม่แหกตาดูดีๆ ถึงได้เอาเค้กของแก มันโดนมือของฉันได้ไง เลอะไปหมดเลยเนี่ย สกปรกหมดเลยอะ
ผมขอโทษครับคุณลูกค้า
อ้าว นี่มันนัดไม่ใช่เหรอ
อืมใช่ ฉันเอง ตั้งแต่เรียนจบมาสิบปีก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
นั่นน่ะสิ ไม่ได้เจอกันเลยเนาะ สมัยเรียนเนี่ยฉันจำได้นะว่าแกเนี่ยออกจะเรียนดีเรียนเก่ง แถมแกเนี่ยยังสอบได้ที่หนึ่งของห้องอีกด้วย แล้วทำไมตอนนี้ แกถึงได้เป็นแค่ เด็กเสิร์ฟต่ำต้อยแบบนี้ล่ะ
จริงด้วย สภาพแกตอนนี้เนี่ย ไม่ต่างอะไรกับหมาข้างถนนเลยอะ
อุ๊ย ส่วนค่าเค้กที่แกทำตกพื้นเนี่ย เดี๋ยวฉันจะอาสาจ่ายให้เอง ถือว่าทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
รับผิดชอบเองงั้นเหรอ นัดเอ้ย ค่าแรงของแกทั้งวันเนี่ย จะพอค่าเค้กชิ้นนี้ที่แกทำตกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
นั่นน่ะดิ แกเนี่ยก็คงจะทำงานได้แค่ วันละสามร้อยเองมั้ง อุ๊ย
ขอบใจพวกเธอสองคนมากนะ ไม่เป็นไรจริงๆ งั้น ฉันขอตัวก่อนนะ
หนุย แกดูมันสิ สภาพจะไม่มีจะแดกอยู่ละยังจะมาเล่นตัวอีก
ช่างมันเถอะแกอย่าไปสนใจมันเลย แล้วนี่ เมื่อไหร่คุณหลงเขาจะมาสักทีเนี่ย เราสองคนก็รอนานมากแล้วนะ ไม่มาสักที
เออ นั่นน่ะสิ เสียมารยาทจริงๆ ปล่อยให้พวกเราสองคนรอเกอร์อยู่ได้ตั้งนานสองนาน
คนสวยเซ็ง
เฮ้ยร้อน
คุณครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรแล้วครับ ผมดีขึ้นแล้วครับ
ถ้างั้นคุณก็นั่งพักไปก่อนนะครับ อย่าหักโหม ส่วนตรงนี้เดี๋ยวให้เด็กเสิร์ฟคนอื่นมาทำแทนก่อนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ คุณ คุณ คุณครับ คุณเป็นไรไหมครับ
ผมรู้สึกหน้ามืดครับ เหมือนจะเป็นลม
ถ้างั้น คุณนั่งพักก่อนก็ได้นะครับ
เออ ไม่ได้ครับ ผมต้องรีบไปเก็บโต๊ะอีกครับ
เฮ้ย คุณ คุณนั่งนี่ก่อนนะครับ ทางนี้ครับคุณ คุณนั่งพักก่อนเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยคุณเก็บเองก็ได้ครับ
เออมันจะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณนั่งพักให้หายก่อน แล้วค่อยกลับไปทำงานต่อนะ
เออก็ได้ครับ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณสองคนใช่คนที่นัดคุยโปรเจกต์กับคุณหลงหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ พอดีว่าคุณหลงเขาติดธุระสำคัญ ต้องขอโทษคุณสองคนด้วยนะคะ
ฮะ อะไรนะ ได้ยังไงอะพวกฉันสองคนเนี่ยมารอตั้งนานสองนานเลยนะ แล้วแบบเนี้ยใครจะรับผิดชอบฮะ
ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เสียเวลาจริงๆเลย
เฮ้ยเตยเราไปกันเถอะ นี่มันมาพังอะไรตอนนี้วะเนี่ย นี่มันวันซวยอะไรของฉันวะ รถก็พัง มานัดคุยงานกับลูกค้าก็โดนเทอีก เล่นเป็นเด็กขายของไปได้
เออใช่แล้วนี่เราจะเอายังไงกันดี ร้อนก็ร้อนฝนก็จะตกแล้วเนี่ย โอ๊ยฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
โอ้นั่นดีวะเอาไงกันดีเดี๋ยว
อ้าว นุ้ย เตย มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
แล้วแกมาเสือกอะไรด้วยฮะไอ้นัท ฉันสองคนเนี่ยไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากแกจ้า แกเนี่ยเอาชีวิตตัวแกเองให้มันรอดก่อนเถอะ ก่อนที่จะมาช่วยคนอื่นอ่ะ ไอ้กระจอก
ให้ฉันช่วยเถอะนะ
นี่ไอ้นัทแกฟังไม่รู้เรื่องเหรอ แกมองอะไร จะมองรถฉันอีกนานไหม นี่นัทฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ว่าชาตินี้ทางชาติแกก็ไม่มีปัญญาซื้อรถเหมือนพวกฉันหรอกอย่า
นี่ ฉันจะบอกอะไรแกให้นะ เป็นแค่พนักงานเด็กเสิร์ฟกระจอกกระจอกเนี่ยอย่าคิดใฝ่สูงไปหน่อยเลย เป็นแค่หมาก็อยู่ส่วนหมาไปเถอะ นี่นู่น แกมองข้างบนนู่น หน้าที่ของแกก็คือมองเครื่องบิน แล้วก็เห่าห้อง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  ต่อไปนะจ๊ะ
ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่สิบปี สันดานของพวกแกสองคนก็ไม่เคยเปลี่ยน ยังเหมือนเดิมอยู่วันยังค่ำเลย สันดานที่ชอบดูถูกคนอื่นเขาไง ฉันเคยคิดนะ ว่าถ้าเวลาผ่านไป นิสัยของพวกแกอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แต่นี่ไม่เลย มันคงแก้ไม่ได้แล้วแหละ ก็อย่างที่เขาว่าเลยเนาะ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อส
ไอ้นัท
ทำไม รับไม่ได้งั้นเหรอ
ไอ้นัท แกนี่มันไม่สำเนียกตัวเองจริงๆเลย ก่อนที่จะมาสอนคนอื่นเนี่ย เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
ใช่
ฉันได้ข่าวว่า พวกแกสองคนมาคุยงานโปรเจกต์สำคัญด้วยนี่
ใช่ แล้วก็จะทำไม
แกมาเสือกอะไรด้วยฮะ ไอหมาเห่าเครื่องบิน
นี่ค่ะคุณนัท
นี่ใช่ไหม โปรเจกต์ของพวกแกสองคน ที่จะมานำเสนอให้คุณหลงผู้ช่วยของฉันนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ สันดานที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบพวกแกสองคนนะฉันไม่ขอร่วมงานด้วยหรอกนะ แล้วอีกอย่าง พวกแกสองคนไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินหรือดูถูกคนอื่นเพียงแค่ภายนอก คนเราจะสูงจะต่ำมันไม่ได้อยู่ที่การแต่งตัวหรือว่าฐานะ แต่มันอยู่ที่ attitude เอาคืนไปซะ
ถ้ายังไม่ได้ซื้อเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้าหรอกนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาต้องซื้อก่อนนะคะ ถ้าแค่มาดูเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็นแค่คนผ่าน คุณอีฟคะ ถ้าคุณอีฟอยากได้ที่ดินตรงนี้เนี่ย คุณอีฟต้องวางเงินมัดจำแล้วนะคะ
เออ
เป็นยังไงบ้างคะคุณอีฟ ที่ดินตรงนี้สวยถูกใจไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ ฉันชอบมากเลย
เอ่อ คุณอีฟพร้อมเซ็นสัญญาเมื่อไหร่คะ เดี๋ยวดิฉันจะได้เตรียมเอกสารไว้
อืม ฉันขอเวลาสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ
โห ระดับคุณอีฟเนี่ย ต้องรอเป็นอาทิตย์เลยเหรอคะ
โอ้ ที่ดินสวยมากเลยอืม เหมาะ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 
อ่า คุณอีฟรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวดิฉันมาค่ะ โทษนะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล ไม่ทราบว่า คุณมาหาใครคะ
อ๋อ พอดีฉันนัดนายหน้าไว้ค่ะ ฉันมาถึงก่อนเวลา เลยอยากมาดูที่ดินก่อน
พอดีว่าตอนเนี้ย ฉันพาลูกค้ามาดูที่ดินตรงนี้อยู่ รบกวนคุณช่วยไปรอที่อื่นก่อนได้ไหม คุณมาเดินเพี้ยนพ่านตรงเนี้ยมันเกะกะสายตา
ค่ะ
นี่ใครเหรอคะคุณไมค์
อ๋อ ลูกค้าคนอื่นนะคะ เขาก็มาดูที่ดินตรงนี้เหมือนกัน
นี่คุณนัดคนอื่นซ้อนฉันเหรอ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณอีฟ นายหน้าคนอื่นนัดผู้หญิงคนนี้ไว้อะค่ะ นายหน้าคนนั้นน่าจะตาบอดนะคะ ดูคนไม่เป็น สภาพแบบเนี้ยจะมาซื้อที่ดินราคาสิบล้านอ๋อ แต่งตัวอย่างกับขอทานข้างถนน ไม่เจียมตัวเลยค่ะ
น่าสงสารนายหน้าคนนั้นนะคะ อะ เอาอย่างนี้ไหมคะ คุณไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่าที่ดินตรงนี้ฉันซื้อแล้วแล้วก็ไล่เขากลับไปซะ
อ่า ดิฉันว่า คนแบบเนี้ย ไล่ยังไงก็ไม่ไปหรอกค่ะ พวกเนี้ย เขาชอบอยู่ในโลกแห่งความฝัน แต่ในความเป็นจริงเงินในกระเป๋ามีถึงร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณเชอรี่หรือเปล่าคะ ดิฉันขอโทษนะคะที่ดิฉันมาสาย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ได้ดูที่ดินแปลงนี้ไว้บ้างหรือยังคะ
ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันชอบที่ดินแปลงนี้มากเลยนะคะ ฉันตั้งใจว่าจะซื้อแล้วปลูกบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ ส่วนด้านหน้าจะทำเป็นร้านขายของชำค่ะ
ดีเลยค่ะคุณเชอรี่ ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะกับการเปิดร้านขายของมากเลยนะคะ ทำเลดี วันวันหนึ่งเนี่ยมีคนผ่านเป็นหมื่นคนเลยนะคะ ทางด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์ ส่วนทางนี้จะเป็นโรงเรียน ฝั่งนี้เนี่ยเป็นบ้านจัดสรรค่ะ
นางนุ้ย ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนพามาดูที่ดินเหรอ
ใช่ คุณเชอรี่อ่ะเขาชอบที่แปลงนี้มากเลย เขาก็เลยอยากมาดูที่ตรงนี้ด้วยตัวเอง
เธอกับลูกค้าของเธอ กลับไปได้แล้วนะ พอลูกค้าของฉัน เขาจะซื้อที่ดินตรงนี้
ลูกค้าของเธอเขาวางมัดจำแล้วเหรอ
ก็ ยังหรอก
ถ้าลูกค้าของเธอยังไม่ได้วางมัดจำ ลูกค้าของฉันเขาก็มีสิทธิ์จะมาดูที่ตรงนี้ได้ตลอด
โถโถโถ นุ้ย ประสบการณ์ไม่ได้สอนเธอเลยเหรอ ผู้หญิงสภาพยาจกแบบเนี้ย ไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะเชื่อฉันสิ
นี่คุณ
ทำไม
คุณเป็นนายหน้าจริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมพูดจาเหมือนคนไม่มีการศึกษาแบบนี้
นี่คุณว่าใครนะ
ก็ว่าคุณไง วันนี้ฉันจะแต่งตัวยังไง ฉันก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
ฉันกล้าเนาะ เธอซื้อหรือยัง เธอซื้อยัง ถ้ายังไม่ได้ซื้อเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้าหรอกนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาต้องซื้อก่อนนะคะ ถ้าแค่มาดูเนี่ย ไม่ใช่ลูกค้า แต่เป็นแค่คนผ่าน
ไม่ เธอไม่ควรพูดจาแบบนี้กับลูกค้านะ
ทำไม ฉันจะพูดอ่ะแล้วแกจะทำไม
นี่คุณ ตั้งแต่ประโยคแรกที่คุณคุยกับฉัน ก็มีแต่คำดูถูก ฉันอุตส่าห์พยายามไม่ใส่ใจคุณแล้วนะ แต่คุณก็ยังไม่หยุด นี่คุณโตมาจากครอบครัวแบบไหน ที่บ้านเลี้ยงคุณด้วยอะไร ถึงได้มีนิสัยแบบนี้
นี่แกกล้าว่าฉันเหรอ คนสภาพอย่างแกเนี่ย ไม่มีปัญญามาซื้อที่ดินตรงนี้หรอกนะ อย่ามาทำเป็นอวดดีที่นี่ แต่งตัวแบบนี้ คิดจะมาซื้อที่ดินหลักสิบล้าน แกคิดว่าที่นี่เป็นตลาดสดหรือไง ที่นี่ไม่ได้ขายปลาสดผักสดหรอกนะ ไม่มีของราคาหลักสิบหลักร้อยให้แกมาเลือกซื้อหรอกนะ
ฉันแต่งตัวแบบนี้ เท่ากับฉันไม่มีเงินงั้นเหรอ
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
คุณนุ้ยคะ ตอนแรกฉันก็ลังเลอยู่ ว่าฉันจะซื้อที่ดินตรงนี้ดีไหม แต่เจอนายหน้าแบบนี้ ฉันตัดสินใจได้แล้วค่ะ ว่าฉันจะซื้อที่ดินตรงนี้ ตอนนี้เลย
ถ้าจะซื้อที่ดินตรงนี้เนี่ยต้องวางเงินมัดจำก่อนนะคะ ถ้าแค่พูดลอยๆเนี่ยไม่มีใครเชื่อคุณหรอก แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ออกไปซะ เพราะที่ตรงเนี้ยมีคนเขาอยากได้อยู่แล้ว คุณอีฟคะ ถ้าคุณอีฟอยากได้ที่ดินตรงนี้เนี่ยคุณอีฟต้องวางเงินมัดจำแล้วนะคะ
เออ <laughs> วันนี้ฉันแค่ มาดูเฉยๆนะคะคุณไมค์ ฉันยังไม่ได้ตกลงจะซื้อ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขาอยากได้ก็ให้เขาซื้อไปก่อนเลยค่ะ
อ้าวคุณอีฟ ทำไมจู่ๆมาเปลี่ยนใจเร็วขนาดนี้ล่ะคะ
โห ที่ดินราคาตั้งสิบกว่าล้านจะซื้อฉันก็ต้องคิดให้รอบคอบก่อนไหมคะ ที่สำคัญตอนนี้ฉันก็ มีเงินไม่มากขนาดนั้น
แล้วคุณมาให้ฉันแนะนำให้คุณตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เพื่ออะไร
ฉันขอให้คุณแนะนำไหมคะ
นี่คุณ
คุณนุ้ยคะ วันนี้ฉันเอาเงินมาแค่นี้ ฉันวางมัดจำไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ส่วนเงินที่เหลือเดี๋ยวฉันจะจ่ายวันโอนนะคะ
ได้ค่ะ
พวกที่ชอบดูถูกคนแบบคุณ หัดไปเปลี่ยนทัศนคติด้วยนะ อย่าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอก คนที่เขาไม่ได้แต่งตัว ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะจนเสมอไป เขาแค่เอาเงินไปลงทุนในที่ที่เขาคิดว่าได้ผลตอบแทนมันคุ้มค่า ไม่ใช่เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้ากระเป๋าที่มันไม่มีประโยชน์ แล้วไม่ได้ทำให้เขารวยขึ้น
ใช่ค่ะคุณเชอรี่ บางคนเนี่ยแต่งตัวดูดี แต่ว่า อาจจะมีหนี้ท่วมหัวก็ได้นะคะ สมัยนี้เนี่ยคนที่รวยจริงเขาไม่อวดกันหรอกค่ะ
สรุป ฉันซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ คงไม่มีใครมีปัญหาใช่ไหม งั้นพวกคุณก็ออกไปจากที่ดินของฉันซะ เกะกะสายตา
คุณเชอรี่คะ เดี๋ยวดิฉันเนี่ยจะรีบไปจัดการเอกสารให้คุณเชอรี่เลยนะคะ
ค่ะ
ชะ มีรถขับทำเป็นอวดฉันก็มีมอไซค์อะ อีนางเมียน้อย
นี่ คุณตบฉันทำไมเนี่ย นี่คุณจะทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรงั้นเหรอ
อีฟจัดการมันเลย
บอกคุณ นี่คุณตัดผมฉันทำไมเนี่ย ปล่อยนะ
ก็ตัดสั่งสอนผู้หญิงอย่างแกชอบแย่งผัวชาวบ้านไง
เฮ้ย
ผู้หญิงหน้าด้านๆแบบเนี้ย ต้องโดนซะให้เข็ด
นี่ คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เลิกแอบใส่ซื่อได้ละค่ะ พี่เชอรี่ เอาหลักฐานมา นี่ไง รูปที่แกไปไหนมาไหนกับผัวฉันแล้วก็ไปซื้อรถคันนี้มาไง
นี่มันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะคะคุณ
แล้วก็นี่ รูปที่แกไปบ้านฉันตอนที่ฉันไม่อยู่บ้าน แอบไปกินกันกี่ครั้งแล้วล่ะ
มันชักจะไปกันใหญ่ละ แล้วนี่คุณไปเอารูปพวกนี้มาจากไหน
จากฉันเองแหละ ถ้าฉันไม่บังเอิญไปเห็นแกอยู่กับผัวน้องสาวฉันนะ ป่านเนี้ยน้องสาวฉันคงโง่เป็นควายแล้วล่ะ
พี่เชอรี่ นี่พี่หลอกด่าฉันปะเนี่ย
เปล่านะ พี่ด่านางเมียน้อย
นี่ ฉันว่าพวกคุณเข้าใจผิดกันไปใหญ่ละ ฉันกับคุณก๊อฟเราไม่ได้มีอะไรกันนะ คุณก๊อฟเขาก็แค่เป็นลูกค้าของฉันอะ
ลูกค้า นี่แก แอบขายให้ผัวฉันเหรอ
ขายก็เหมือนเมียน้อยนั่นแหละอีฟ
ฉันจะไม่ยอมให้แกมาสวมเขาให้ฉันหรอกนะ วันนี้ฉันจะจัดการแกให้ได้ ฉันจะไม่ยอมให้แกมีที่ยืนในสังคมเลย
นี่ พวกคุณจะทำอะไรเนี่ย
ฉันจะทำให้แก อายจนมุดแผ่นดินหนีไปเลย อืม
ปล่อยฉันนะฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ใช่เมียน้อย นี่คุณ ปล่อยสินี่
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยฉันนะ
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะอีฟ อีฟรู้ไหมอีฟทำอะไรลงไป
ก็ฉันไม่อยากอยู่ร่วมโลกกับมันอะ พี่นอกใจฉันไปหามัน นี่ถ้าฉันไม่เห็นรูปพวกเนี้ย พี่ก็คงสวมเขาให้ฉันอีกนานเลย
นอกใจอะไร พี่ไม่เคยนอกใจอีฟเลย
หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย ว่ามันเป็นเมียน้อยพี่ ส่วนรถคันเนี้ย พี่ก็ซื้อให้มัน
พี่ว่าอีฟเข้าใจผิดละ รถคันนี้พี่ตั้งใจจะซื้อให้อีฟ แล้วก็ให้คุณไมค์เขาช่วยเลือกให้ จริงๆแล้วอ่ะ พี่อยากจะเซอร์ไพรส์ให้อีฟ แต่ดูอีฟทำกับคุณไมค์สิ
เรื่องรถฉันจัดการให้แล้วนะคะคุณก๊อฟ เหลือทำเรื่องโอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณไมค์ ที่เลือกรถคันนี้ให้ผม
ไม่เป็นไรค่ะคุณก๊อฟ ภรรยาของคุณต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ
ครับ งั้นคุณไมค์รอผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปเอาเอกสารก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
นี่
ฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษตอนนี้มันก็สายเกินไปละอีฟ พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าจะมีจิตใจที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ คนอย่างอีฟมันต้องเจอ
พี่ก๊อฟพี่จะทำอะไรอ่ะ
คุณตำรวจครับ ที่นี่เกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันครับ
สวัสดีครับ คุณคือผู้ที่แจ้งความใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณตำรวจครับ จับสองคนนี้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับ
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย ปล่อยสิ เฮ้ย กระเป๋าฉันละ